สวัสดีครับ ก็ <laughs> วันนี้ มาอีกแล้วนะครับ vlog ของเรา ก็วันนี้มีกิจกรรมงานโรงเรียนเหมือนเดิม ไม่ใช่งานโรงเรียน จะบอกว่าไงดี เป็นการจราจรเหมือนเดิมนะครับ ก็ เป็นการจราจรมอบตัวของน้องมหนึ่งวันนี้ วันนี้เป็นการจราจรของน้องมหนึ่งนะครับ ก็ บรรยากาศ ก็จะมี เด็กรอดอมากี่คนหรือ อะไรยังไงเรามาดูกันนะครับ ฝากติดตามกันด้วย ลุงสวัสดีครับ ป้าสวัสดีครับ ครับตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงครึ่ง ถึงโรงเรียนแล้ว วันนี้เข้างานเช้านะครับ ก็วันนี้เป็นงานเช้า เราก็ ก็มาถึงแล้ว ซึ่ง มีคนมาถึงก่อนเราอีก นู่นนู่นนู่น นะครับ ก็ เดี๋ยว ผมไปเตรียมตัวนะครับ แล้วก็ ไปรอดูนะครับว่า จะทำอะไรกันต่อ ครับ ก็ ตอนนี้ สองคนนะครับ ก็ ผมกับดังก็ตอนนี้ไป จะไปเปิดลานจอดรถในวัดนะครับ ก็ คุณครูได้ขอไปแล้ว ผู้กำกับได้ขอไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว ไปเปิดที่จอดเพื่อให้บุคลากรและครูนะครับ เข้ามาจอดรถในวัด ก็เดี๋ยวดูกันนะครับว่าเป็นยังไง <laughs> วันนี้เข้างานกัน เช้านะครับ น้องๆ น้องๆก็มาเช้า พี่โก้มาเช้า เพื่อมาตั้ง กลวยในโดม นะครับ ก็ อินเสิร์ตวันนี้จะมีน้อยหน่อยนะครับ ก็จะพูดให้เยอะขึ้น ทำงาน ครับตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงครึ่ง ครับประมาณนั้นเจ็ดโมงครึ่งก็ สามแยกสองคนนะครับวันนี้ ช่วงเช้ารถก็ไม่น่าเยอะนะครับก็เลยใช้คนแค่สองคน กลับมาที่ประจำกับอุปกรณ์ อุปกรณ์หลักของเราคือเก้าอี้นะครับระหว่างรอระหว่างรอรถนะครับสองคน ก็เหมือนกลับมาทำงานวันแรก <laughs> ก็เดี๋ยวเก็บอินเสิร์ตไปเรื่อยๆนะครับในจุดต่างๆ ครับเป็นไงบ้างครับผม จบแล้วด้วยจบแล้ว ครับตอนนี้ก็เวลาเก้าโมงครึ่ง ก็ ว่างว่างแบบว่างจริงๆครับเพราะแบบรถคือรถไม่ได้มาทีเดียวนะครับก็ผู้ปกครองทยอยมาเรื่อยๆนะครับ สองคนก็เลยว่าง แต่ข้างในโดมตอนนี้ก็น่าจะรถเยอะนะครับเพราะ มันก็จะมีช่วงที่รถเข้าเรื่อยๆวันนี้ก็อาจจะไม่ได้เก็บบรรยากาศมากนะครับเพราะวันนี้ต้องมาประจำจุดสามแยก อารมณ์ประมาณสอนงานเด็กใหม่ครับทั้งๆที่ เข้าทำงานพร้อมกัน <laughs> ครับตอนนี้ก็หลังจากพักเที่ยงนะครับพักกินข้าวตอนเวลา สิบเอ็ดโมง ก็รอบบ่ายก็เริ่มมาแล้วนะครับรถผู้ปกครองก็เริ่มมารอบบ่ายแล้ว ตอนนี้กำลังไป ดูที่วัดนะครับ ครับตอนนี้ก็ เลิกเลิกแล้วรอดอก็ปล่อยกลับนะครับหลังจากประชุมเมื่อกี้ ก็ตอนนี้น่าจะไม่มีอะไรที่จะต้องน่าเป็นห่วงนะครับวันนี้ก็น่าจะปิดคลิปแค่นี้ ครับ สวัสดีครับ ก็ตอนนี้ถึงโรงเรียนแล้วนะครับ ตอนเวลาเจ็ดโมงเฮ้ยหกโมงเท่าไหร่นะครับ สี่สิบเก้า หกโมงห้าสิบแล้ว ก็ถึงโรงเรียน ก็ตอนนี้นะครับนั่งรอ วันนี้รุ่นพี่มาด้วยเตรียมชุดรอดอนะครับ ไม่ใช่เตรียมหรอก มันเป็นชุดนะครับ ก็คือต้องใส่ชุดรอดอนะวันนี้ ส่วนรุ่นน้องใส่ชุดพละนะครับ ก็หลังจากสั่งตัดไปก็รอชุดอยู่ ส่วนรุ่นพี่ก็คือวันนี้เอ่อมอบตัวม สี่ นะครับ ก็ใส่เครื่องแบบให้น้องๆดู เพื่อที่เผื่อน้องๆคนไหนสนใจนะครับ ก็เข้ากลุ่มเพื่อรับสมัครนะครับ บรรยากาศวันนี้เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เข้าประจำจุดแล้วนะครับ ตอนนี้เวลาไม่ทราบ ก็มีสามแยกตรงนู้นนะครับ แล้วก็มีในโดมตรงนู้น เดี๋ยวไปดูนะครับ ว่าแต่ละจุดทำงานกันยังไง ไปครับ ครับตอนนี้ก็อยู่ในโดม ดูรุ่นน้องนะครับว่าทำงานกันยังไง ก็วันนี้พี่โก้ไม่มานะครับ พี่โก้ติดน่าจะติดธุระ ก็ส่งน้องชายมาแทน ส่งน้องชายมาแทนนะครับ แล้วก็มีรุ่นพี่อยู่นะครับ ก็วันนี้ไม่รู้ว่ารถจะเยอะหรือเปล่านะครับ สองคน ปีหนึ่งนะครับ ฝึกงานอยู่ ครับ ก็ดูบรรยากาศต่อนะครับ จุดมอไซค์นะครับ ก็ได้พี่สองคนแน่
ให้พี่สองคนตะโกนโบก
<laughs> ส่วนน้องผู้ชายก็คือไปยืน
แอบแล้วน้องคือ
แอบ พี่ผู้หญิงก็คือพบปะประชาชนนะครับ
ค่ะ
ครับตอนนี้ก็ฝนหยุดตก หยุดตกแล้ว ก็ออกมาดูนะครับ ต้องออกมาดูมอไซค์เผื่อแบบผู้ปกครองขับมอไซค์เข้ามาด้านในนะครับ ก็ต้องจอดให้เป็นระเบียบ ครับตอนนี้ก็ ฝนหยุดตกนะครับผมก็เข้ามาดูในโดมต่อ ก็ บรรยากาศตอนนี้ทุกคนก็ทำงานอย่างเต็มที่นะครับ อากาศหนาววันนี้หนาวมากทุกคนทำงานอย่างเต็มที่ ผู้ปกครองอันนี้รอบที่สองนะครับเดี๋ยวจะมีรอบที่สามอีกก็จะวุ่นวายอีกนิดนะครับ โอเคก็ ไปดูกันต่อครับ ตอนนี้ เอาข้าวมาให้พี่ใครบอกนะครับว่าเรียนรอดอแล้วลูกจะผอม รอดอวัดนวลเถียงครับเถียงขัดใจเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดูใช่ครับข้าววันละห้ามื้อ
กินข้าววันละห้ามื้อครับ
ครับนี่นะครับก็เป็น คลังเสบียง ข้าวข้าว น้ำ น้ำคือเนี่ยครับใครเนี่ยครับคือวัดนวลนะครับใครที่แบบ เรียนรอดอก็จะอุดมสมบูรณ์นะครับ เราก็จะ ของกินเยอะตลอดเวลา อย่างนี้นะครับนี่นะครับใครที่ อยากรู้ว่าสภาพของเด็กรอดอกินข้าววันละห้ามื้อเป็นยังไงครับก็เนี่ยนะครับแต่ละคน เนี่ยครับคือ
อุดมสมบูรณ์นะตาเด็กสมบูรณ์อะไรเงี้ย
เลี้ยงกันอิ่มครับเลี้ยงกันดีจนชุดจะแตกนะครับเนี่ยล่าสุดผมนี่ชุดจะใส่ไม่ได้แล้วนะ <laughs>
ห้า เหนื่อยเหรอวันนี้ โอเคไม่น่าถาม
ในโดมไม่มีคนตอบนะ
ถามตอบยังไม่เจอเลย
ตอนนั้นเป็นไงสบายปะ
สบายมาก เหนื่อยไหมทุกคน
เหนื่อย
ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ vlog สองวันนะครับก็ ของเรา เป็นการทำครั้งแรกที่ใช้สองวันรวมกันนะครับก็ อาจจะไม่ค่อยได้เก็บ insert นะครับก็เดี๋ยว เป็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันไว้ด้านล่างได้นะครับแล้ว ถ้า อะไร ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยขอบคุณครับ